สอนการรับมือเมื่อเจอ เอส เอ บริการแย่ๆ แก้ได้อย่างไร มาฟังคำตอบคลิปนี้กันค่ะ Hola สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับ Most นะคะ และนี่คือช่อง Catzilla Most ค่ะ ช่องที่อดีต เอส เอ Dior อย่าง Most เนี่ยจะมาบอกวิธีการแก้ปัญหาเวลาที่เจอกับบริการแย่ๆ ในช็อปแบรนด์เนมค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเจอ เอส เอ ที่บริการแย่ๆ เนี่ยแก้ได้ตามนี้รับรองว่ามี feedback บางอย่างมาแน่นอนค่ะ หลังจากที่มอสปล่อยคลิปนะคะ unboxing นะคะที่เป็นคลิป unboxing ของ แอล วี Papillon บี บี ไปนะคะ แล้วคลิปนั้นเนี่ยมอสไม่ happy กับการบริการเลยนะคะ หลายคนก็ inbox เข้ามานะคะ ส่ง ดี เอ็ม เข้ามาส่งแชท Messenger นะทางเพจอะไรเงี้ยเข้ามาบอกกันว่าให้ร้องเรียนนะคะ บางคนก็คอมเมนต์เลยบอกว่าคุณมอสร้องเรียนไปเลยสิ แต่ว่าเนื่องจากว่าตัวมอสเองนะคะเป็นอดีต เอส เอ มาก่อนมอสก็รู้ว่าเวลาที่โดนเรื่องร้องเรียนอะไรเงี้ยมันหนักหนาเอาการอยู่เหมือนกันค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะไม่เป็นไรหรอกเราปล่อยไว้ก่อนเราอาจจะแค่โชคไม่ดีเจอคนที่เขาบริการให้เราไม่ดีนะ แต่ว่าสำหรับใครที่เจอการบริการแบบแย่ๆไม่ประทับใจนะคะ สามารถทำตามข้อต่อไปนี้ได้เลย คุณจะได้รับมือได้อย่างถูกต้องค่ะ ข้อแรกค่ะที่โมสแนะนำในวันนี้ค่ะก็คือให้คุณเนี่ยเข้าไปคุยกับ manager ของช็อปนั้นๆได้เลย ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในช็อปแล้วเกิดได้เจอแบบเรื่องราวที่มันไม่ happy การบริการที่มันไม่ดีเลยอะไรเงี้ยขอคุยกับ manager ในช็อปก่อนได้เลยค่ะอันนี้เป็นขั้นแรกที่สามารถทำได้ง่ายๆ และรวดเร็วที่สุดค่ะ แต่ก็ต้องบอกค่ะว่าวิธีการจะขอคุยกับ manager เนี่ยแน่นอนว่า เอส เอ ที่เขารับมือกับเราอยู่เนี่ยเขาจะไม่ปล่อยให้เราไปคุยกับ manager ได้ง่ายๆแน่นอนนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเรียก manager เนี่ยแปลว่าเรื่องใหญ่แล้วเพราะว่าสิ่งนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยเลยค่ะ ในชีวิตการทำงานของโมสนะคะเคยเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวเท่านั้นค่ะ ตอนนั้นเนี่ยก็เหมือนลูกค้าเนี่ยซื้อของแล้วเขาเข้าใจผิดนะคะว่าราคาเนี้ยมันเป็นราคาอีกราคานึง แต่ว่าราคาจริงๆของกระเป๋าเป็นอีกราคานึง ซึ่งตัวโมสบอกราคาตรงไปแล้วนะคะแต่เหมือนลูกค้าดูของหลายอย่างแล้วเขาอาจจะสับสนอะไรเงี้ยทำให้เกิดการเรียก manager คุยขึ้นมาค่ะว่าจะทำยังไงดีกับกรณีนี้นะคะ ก็คือสรุปว่าอันนั้นก็ต้องคืนของไปนะคะแล้วก็คืนเงินให้ลูกค้าไปแล้วก็แก้ปัญหาไปตามสถานการณ์นะทุกคน เพราะฉะนั้นเขาจะพยายามรับมือเองก่อนว่าลูกค้ามีปัญหาอะไรคะช่วยแบบว่าเผื่อเราจะช่วยอะไรได้อะไรเงี้ยเขาจะสะกิดเพื่อนก่อนว่าเธอมาช่วยหน่อยอะไรเงี้ยอาจจะไม่ถึงมือ manager โดยตรง ถ้าเกิดว่าเราสามารถแก้ปัญหาตรงนั้นได้เลย เอส เอ เขาเสนอวิธีการแก้มาว่าโอเค ถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ยเอาเป็นอย่างนี้ดีไหมคะ เดี๋ยวจะให้ของสัมมนาคุณไปแทนเพื่อเป็นการแบบแสดงความเสียใจขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเราแบบไม่ satisfy กับการรับมือการแก้ปัญหานั้นนะคะ ก็เรียก manager ยืนยันคำขาดได้เลยค่ะว่าขอพบ manager ถ้าเขาบอกว่า manager ไปทานข้าวอยู่อะไรอย่างเงี้ยขออีเมลไว้ได้เลยค่ะ ถ้าให้ไม่ได้บอกว่า manager กลับมาเมื่อไหร่ คุณกลับมาเจอ manager ได้เลย ก็มีหลายวิธีค่ะ แต่วิธีแรกที่แนะนำพบ manager รวดเร็วที่สุดค่ะ วิธีที่สองค่ะ วิธีนี้เนี่ยจะเป็นการเขียนใบรายงานค่ะ ซึ่งอันเนี้ยหลายคนไม่ทราบแน่นอนค่ะ บางช็อปเนี่ยเขาจะมีใบรายงานเอาไว้เหมือนเป็นใบรายงานพฤติกรรมใบร้องเรียนประมาณนั้นนะคะ ที่แน่ๆเนี่ยช็อป Louis Vuitton เนี่ยมีแน่ๆ เพราะว่าเพื่อนของโมสเนี่ยเขียนมาแล้วด้วยมือของตัวเองค่ะ เพื่อนเนี่ยเป็น เอส เอ เหมือนกันค่ะทุกคน แล้วก็ตอนนั้นอ่ะไปซื้อของที่ช็อป Louis Vuitton แล้วเหมือนกับว่าที่มันเป็นผ้าพันหูกระเป๋าอะไรเงี้ยราคามันขึ้นหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ แล้วก็เป็นเรื่องราคาเหมือนกันบอกราคาไม่ตรงอะไรเงี้ย แล้วคนที่เขามาซื้อพร้อมกันอ่ะเขาได้อีกราคานึง แต่เพื่อนที่เป็นคนจีนอ่ะได้อีกราคานึงราคาใหม่ก็เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เพื่อนคนจีนรู้สึกว่าเขาอยากจะได้เงินที่มันขึ้นไปรู้สึกจะสามสิบยูโรนะทุกคน แล้วก็เขาบอกว่าเขาอยากได้เงินสามสิบยูโรนั้นคืน อยากได้ราคาเดียวกับคนที่ซื้อก่อนหน้านี้ แล้วคนที่เป็นพนักงานอ่ะเหมือนทำหน้าฟึดฟัดทำหน้าเหวี่ยงไม่พอใจอะไรเงี้ย เพื่อนเลยรู้สึกว่าแบบเหมือนโดนเหยียดด้วยความที่เป็นเอเชีย เขาก็เลยแบบเหวี่ยงเลยบอกว่าฉันต้องการเขียนใบร้องเรียน ฉันรู้ว่ามันมี เพราะเหมือนเขาเคยเขียนมาแล้วครั้งหนึ่งก่อนหน้านี้ใช่ไหม เขาบอกว่าเอาออกมาให้ฉันเขียนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเดี๋ยวนี้ เหมือนพนักงานก็พยายามจะเกลี้ยกล่อมอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่สรุปก็คือต้องเอาใบนั้นออกมาให้เพื่อนเขียน แล้วใบเนี้ยเขียนเสร็จปุ๊บเล่าเรื่องเสร็จปุ๊บเราจะต้องเซ็นลายมือชื่อนะคะ แล้วก็ต้องมีพนักงานอีกคนนึงเซ็นเหมือนกันนะ ไม่ได้มีแค่เราคนเดียว จะต้องมีพนักงานอีกคนนึงที่รับเรื่องแล้วก็เซ็นเหมือนกัน ใบเนี้ยก็เป็นสัญญาว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริง ถ้าเกิดว่าเราเซ็นปุ๊บเราเขียนเล่าเหตุการณ์แล้วใช่ไหม เราเซ็นปุ๊บพนักงานเซ็นเท่ากับว่าพนักงานก็อ่านทั้งหมดแล้วรับรู้ทั้งหมดและยอมรับเขาถึงจะเซ็นได้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการที่ร้องเรียนที่หลายคนไม่ทราบกันว่ามันมีอยู่ ใบร้องเรียนนี้จะถูกส่งไปให้ manager แล้วก็อาจจะถูกส่งไปให้ฝั่ง head นะคะ ที่อยู่ในส่วนของแบบอิตาลีฝรั่งเศสอะไรเงี้ย เป็นขั้นเป็นตอนเป็นลำดับขั้นขึ้นไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น เอส เอ จะโดนอะไรบ้าง แต่ว่าก่อนจะไปฟังค่ะ มีอีกหนึ่งวิธีที่อยากจะนำเสนอค่ะ วิธีต่อไปค่ะ เป็นวิธีการเขียนอีเมลเข้าไปที่แบรนด์เพื่อร้องเรียนค่ะ วิธีนี้เนี่ยได้ผลเหมือนกันค่ะ แล้วได้ผลดีด้วยนะ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่วงเล็กๆ แต่มันจะเป็นวงกว้างแล้วค่ะ การส่งอีเมลเนี่ย เอาอีเมลจากไหนล่ะ ก็อีเมลที่อยู่ในเว็บไซต์ได้เลยค่ะ แต่ละเว็บไซต์เนี่ยเขาก็จะมีวิธีการติดต่ออะไรเงี้ย สามารถส่งอีเมลติดต่อได้อะไรยังไงอะไรเงี้ย ก็ส่งอีเมลเข้าไปร้องเรียนได้เลยค่ะ เขียนเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือโทรไปที่ฮอตไลน์ของแบรนด์นั้นๆค่ะ ก็สามารถโทรเข้าไปเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดบอกชื่อบอกสาขาบอกเวลาเพื่อร้องเรียนได้เลยค่ะ และทีนี้หลังจากที่เราร้องเรียนไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นพนักงานจะโดนอะไรบ้างแล้วเขาดำเนินเรื่องอย่างไร อันนี้จะเป็นวิธีการต่อไปค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ ก็จะมีการสอบสวนค่ะ การสอบสวนเนี่ยก็จะเป็นการถามหาความจริงนะคะว่าเหตุการณ์ที่ลูกค้าเล่ามาทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือไม่ แต่ว่าจะไม่ได้ถามกับเจ้าตัวแค่คนเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลว่าถ้าเกิดว่าเจ้าตัวพูดแต่ด้านดีของตัวเองล่ะทำยังไง แล้วถ้าลูกค้าพูดแต่ด้านดีของตัวเองล่ะทำยังไง อาจจะมีบางฝ่ายที่เสียเปรียบกันได้นะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นการที่แบบว่าสอบถามทางเจ้าตัวนะคะ ทางลูกค้าแล้วก็พยานที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วย อย่างเช่นถ้าวันนั้นเนี่ยในกะนั้นมีเพื่อนที่ยืนอยู่ในเหตุการณ์หรือมีคนร่วมเหตุการณ์มากกว่าหนึ่งอะไรเงี้ยก็จะสอบถามด้วย ถ้าเรามีพยานฝั่งเราเนี่ยอาจจะให้เบอร์ติดต่อพยานฝั่งเราเพื่อให้เขาโทรมาสอบถามก็ได้ค่ะ หลังจากที่สอบถามอะไรทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นต่อไปถ้าเกิดว่าสิ่งที่ลูกค้าร้องเรียนเป็นความจริง เอส เอ คนนั้นก็จะโดน warning letter ค่ะ ตัว warning letter เนี่ยก็คือจดหมายเตือนนั่นเอง มันก็เหมือนแบบว่าเขาคาดโทษเราไว้ก่อนอะไรเงี้ย แล้วแต่ว่าบางที่เนี่ยมีกฎอย่างไร แต่ส่วนใหญ่แล้วค่ะ warning letter เนี่ยอาจจะได้ทักประมาณ สามถึงห้า ครั้งนะคะ ถ้าเกิดว่าครบ สาม ครั้งหรือว่าครบ ห้า ครั้งเนี่ยก็จะมีการลงโทษ อย่างเช่น อาจจะตัดโบนัสนะคะ หรือว่าอาจจะตัดคอมมิชชั่นตัดเงินเดือน หรือว่าบางทีเนี่ยอาจจะถึงขั้นไล่ออกเลยก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และสิ่งที่จะโดนข้อต่อไปอันนี้โมสว่าหนักที่สุดหนักกว่าทุกอย่างที่กล่าวมาก็คือโดนเมาส์นะคะ โดนเมาส์จากเพื่อนร่วมงาน โดนเมาส์จากหัวหน้า โดนอะไรเงี้ย เพราะว่าทุกคนก็รู้ว่าในสังคมการทำงานเมื่อไหร่ที่มีมากกว่า สองถึงสาม คนขึ้นไปเนี่ย มันก็จะเริ่มมีการจับกลุ่มเนาะ เวลาเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ย เราก็จะอาจจะแบบโดนเอาไปนินทา เอส เอ คนนั้นอาจจะโดนแบบเป็นเรื่องถูกเอาไปพูดถึงนะคะ อาจจะเป็นตราบาปในชีวิตเขาหรืออะไรเงี้ย เพราะว่าเวลาที่สมัครงานที่ใหม่ๆเนี่ยแน่นอนว่าเขาจะโทรไปเช็คกับที่เก่าว่าคนนี้ทำงานเป็นยังไงบ้าง เคยมีประวัติไม่ดีไหมหรืออะไรเงี้ย ก็จะเป็นตราบาปในแบบว่าการทำงานหน้าที่การงานของเขาต่อไป ต้องแล้วแต่ดวงค่ะว่าเจอเพื่อนร่วมงานแบบไหนเนาะ และนี่ก็เป็นวิธีการรับมือเมื่อคุณเจอกับบริการแย่ๆในช็อปแบรนด์เนมค่ะ สามารถเอาวิธีเหล่านี้ไปใช้ได้เลยถ้าเกิดว่ามันเกิดเรื่องร้ายแรงที่คุณรับไม่ได้นะ อย่างเช่น การเหยียดสีผิวนะคะ การพูดจาหยาบคาย การดูถูกหรืออะไรก็แล้วแต่สามารถทำได้โดยขั้นตอนต่อไปนี้ และทุกอย่างมีบทลงโทษขอแค่เป็นความจริงค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณชอบเรื่องราวเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะเกี่ยวกับแบรนด์เนมแบบนี้นะคะ Most อดีต เอส เอ ของ Dior และ Gucci ของสเปนนะคะ จะมาบอกทุกคนว่าจะแก้ไขและรับมืออย่างไรในช่อง Catzilla Most นี้เลยค่ะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ค่ะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ Most ด้วยนะคะ หรือว่าใครที่มีเพื่อนที่ชอบเข้าช็อปแบรนด์เนมชอบซื้อของแบรนด์เนมนะ ก็สามารถแท็กเพื่อนมาดูคลิปวิดีโอนี้ได้เลย เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่ชอบช้อปปิ้งแน่นอนค่ะ Most อัปเดตคลิปใหม่ในทุกๆสัปดาห์นะคะ ถ้าไม่อยากพลาดอย่าลืมกด Subscribe ค่ะ แล้วกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะ หวังว่าจะได้เจอกับทุกคนอีกในคลิปหน้านะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย Adios.